สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวใกล้ๆตัวเมืองสระบุรีกันค่ะ พวกเราพักอยู่ในตัวเมืองสระบุรีนะคะ วันนี้เราจะไปที่บ้านสวนยายอีสพาเด็กๆไปเล่นน้ำกันค่ะ เราพาเด็กๆไปเล่นน้ำที่นี่ได้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ
จักรยานยายอีทเช่าคันเท่าไหร่คะเนี่ย50 บาท 50 บาทขี่ได้กี่ชั่วโมงคะ วันหนึ่ง
หลังจากเล่นน้ำเสร็จ เราจะไปต่อที่ถ้ำนาคาอำเภอแก่งคอยกันค่ะ
น้ำ
ระหว่างทางเด็กๆกำลังหิวนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆกินขนมกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดแก่งคอยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่นี่วัดแก่งคอย เราจะมากราบหลวงพ่อลา และเที่ยวชมถ้ำพญานาคที่ยังสร้างไม่เสร็จกันค่ะ เราจะชวนเพื่อนๆมาทำบุญที่นี่กันนะคะ ประวัติวัดแก่งคอยคร่าวๆนะคะ วัดแก่งคอยเป็นวัดเก่าแก่มีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2330 วัดแก่งคอยมีอยู่คู่กับตลาดเก่าแก่งคอยมานานแล้ว เนื่องจากมีผู้คนอพยพเข้ามาตั้งบ้านเรือน ริมแม่น้ำป่าสัก เพื่อการสัญจรไปมาติดต่อค้าขาย วัดแก่งคอยนะคะ มีความสำคัญและมีความโดดเด่นมากๆเลยค่ะ สำหรับวัดแก่งคอยนะคะ จะมีเล่าขานเกี่ยวกับปาฏิหาริย์และความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อลาชัยมงคล
นี่คืออะไรเนี่ย
มีเรื่องเล่าว่าทุกวันญาติโยมจะเข้ามาขอความเมตตาจากการให้ดูฤกษ์งามยามดีในพิธีมงคลขึ้นบ้านใหม่ หลวงพ่อลาจะนั่งสมาธิด้วยพลังจิต ในขันน้ำมนต์เรียกว่าน้ำมนต์ไร้น้ำตาเทียม
พี่ประภามาดูอะไรครับ
หลวงพ่อลาท่านชอบฉันขนมครกมาก ดังนั้นทุกวันยามเช้าๆญาติโยมจะนำขนมครกมาถวายเป็นประจำค่ะ อีกหนึ่งเรื่องปาฏิหาริย์เป็นความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมาถึงทุกวันนี้ ในปีพ.ศ. 2488 เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง กองกำลังทหารญี่ปุ่นได้ขนอาวุธและเสบียงอาหารมากับรถไฟ เมื่อมาถึงชุมทางแก่งคอยแล้ว ยึดอำนาจไว้นานถึง 4 ปี
ได้หรอกได้
เมื่อเป็นเช่นนั้นฝ่ายตรงข้ามคือทหารพันธมิตร ได้นำเครื่องบินทิ้งระเบิดในวันที่ 2 เมษายน 2488 พอชาวบ้านย่านตลาดแก่งคอยได้ยินเสียงระเบิดต่างพากันหนีเอาชีวิตรอด ซึ่งชาวบ้านคิดว่าสถานที่ที่น่าจะปลอดภัยที่สุดในแถบนี้ก็คือวัดแก่งคอย และได้ขอบารมีหลวงพ่อลา ซึ่งได้ผลสำเร็จ หลวงพ่อลาท่านใช้พลังจิตปัดเป่าและแล้วมีระเบิดลูกหนึ่งทิ้งลงพื้นดินภายในวัดแต่เงียบกริบไม่ระเบิดค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมา ปัจจุบันทางวัดได้จัดสร้างคล้ายๆพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนภัยเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่2ไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวที่วัดแก่งคอยนะคะ อย่าลืมไปสักการะวิหารหลวงพ่อลานะคะ สิ่งที่นำไปด้วยจะเป็นพวงมาลัยและขนมครกค่ะ เพราะหลวงพ่อลาชอบฉันขนมครก ถัดมาเล็กน้อยนะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์เตือนภัย ซึ่งจะมีรูปรถไฟและมีรูปลูกระเบิดเป็นฐานตั้งไว้เห็นเด่นชัดค่ะ และมีองค์พระธาตุเจดีย์ศรีป่าสักประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุริมแม่น้ำป่าสักนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามเลยค่ะ ส่วนด้านนอกวัดด้านหน้านะคะจะมีตลาดเก่าโบราณเดินชมตลาดเก่านะคะ
เรียกว่าผาโศกผู้ชนนาคราชเนี่ยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญจะ อย่างที่กำลังสาธุเนี่ยมานี่ลง
เพื่อนๆถ้าไปแล้วอย่าลืมนะคะ
มาเขียนชื่อตรงนี้กันหนูสาว
ตลาดเก่ามีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะที่วัดแก่งคอย
แม่น้ำป่าสักลูกแม่น้ำป่าสักเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเขากำลังขอกรมชลนะครับ ทางเนี่ยบันไดแล้วก็ของลูกเรานะครับ ปัจจัยสาธุใส่ตู้นะครับ
ที่วัดแก่งคอยนะคะนอกเหนือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แผ่นดวงที่ใช้กับดวงเสร็จแล้วขึ้นไปด้านบน
และประดิษฐานที่สำคัญนะคะ
เอาไปใส่ไว้ฝากดวงชะตาชีวิตวันปีเกิดเราไว้
ล่าสุดนะคะ ทางวัด
ในหัวใจพระธาตุดินประธานเจ็ดนาคราช
ได้เนรมิตถ้ำ ขึ้นจากฝีมือมนุษย์ ข้างในนะคะ จะมีประติมากรรมพญานาค และพ่อ ศรีสุทโธ ซึ่งเป็นที่เคารพของชาวไทยที่มีความเชื่อในเรื่องของพญานาค พร้อมกับการจัดแสงสีภายในถ้ำได้อย่างสวยงาม เป็นมุมถ่ายรูปที่ดูตื่นตาตื่นใจ และมีความขลังในตัวค่ะ สระบุรีเป็นที่เที่ยวใกล้กรุงเทพไปเช้าเย็นกลับได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ลองมาเที่ยวชมดูนะคะ ที่วัดแก่งคอยค่ะ ตอนนี้นะคะที่วัดยังมีการก่อสร้าง แล้วก็อยากชวนเพื่อนๆมาทำบุญที่วัดค่ะ เพื่อนๆคะ นอกจากบริเวณวัดมีความศักดิ์สิทธิ์ มีความสวยงาม ด้านหลังวัดนะคะ ยังอยู่ติดกับ แม่น้ำป่าสักนะคะ เป็นวิวทิวทัศน์ที่ดูดีมากและสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศด้านในถ้ำที่ทางวัดได้เนรมิตขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ว่าด้านในจะสวยงามขนาดไหน หากเพื่อนๆจะมาเที่ยวที่วัดนะคะ รบกวนใส่แมส พกเจลล้างมือ ป้องกันตัวเองให้ดีนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ที่วัดแก่งคอยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ ที่จะพาเพื่อนๆหลุดเข้าไปในเมืองมิติแห่งบาดาล ในถ้ำแห่งนี้ถูกเนรมิตขึ้นมาจากฝีมือมนุษย์ด้านในมีประติมากรรมพญานาค สวยงามตระการตามากเลยค่ะ หากช่วงนี้ใครมีแผนจะไปเที่ยวจังหวัดสระบุรีนะคะ ลองแวะไปเยี่ยมชมความสวยงามของถ้ำนาคากันได้นะคะ มีทุกวันนะคะ เปิดให้เข้าชมทุกวัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ที่นี่ถือเป็นที่ท่องเที่ยวอันซีนแห่งหนึ่งของจังหวัดสระบุรีได้เลยนะคะ หลังจากที่เรามาเยี่ยมชมแล้วนะคะ เราก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นกับตาตัวเองค่ะ ว่าที่นี่สวยงามสมคำล่ำลือค่ะ
คุณนะแม่นะ ชื่อนามสกุล ก็เขียนไปแม่เอาตะปูเขียนกดรอยนูนๆนะแม่นะ จะได้ไม่ลบ
ไปใส่ตรงนี้ข้างบนของกล่องมันมีของกล่อง
เก็บนาคราชนี่นะครับใช้ดินสอเมจิกเขียนครับเอาใครยังไม่ได้เขียนมาเลยครับทำบุญตั้งแต่บาทหนึ่งแล้วครับอย่าให้ขาดบาทก็แล้วกัน เดี๋ยวเกิดชาติหน้าไม่เต็มบาทก็ว่างั้น
มันมีกล่องของคนใจตรงนั้นนะเอาตรงนี้ใส่
บาทหนึ่งก็ทำบุญได้ครับตรงเนี้ยครับบาท2 บาท5 บาท10 บาททำบุญได้เลย นะถ้าไปวัดไหนเขาบอกต้องทำเป็นร้อยอย่าไปทำเอาแค่เราเป็นศรัทธาเราจะทำเท่าไหร่ลูกสาวเอาไปเขียนลูกเอาตะปูเขียนนะลูกนะนั่งลง ตะปูตรงไหนว่างนะ เดี๋ยวลูกชายพาไป ถ้าแม่ขึ้นได้ลงได้เนี่ยอายุอยู่อีก40 ปีแม่ ใครลืมโทรศัพท์ไว้มาเอาด้วยนะใครที่ไปแล้วยังไม่เห็นโทรศัพท์มารับคืนนะครับ เดี๋ยวก็เปิดเครื่องแล้วขอเมจิกเขียน นะ ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมศรัทธาทั้งหลายสายธรรมศรัทธาสาธุชน ที่เดินทางมา วันจันทร์ที่ 21 มีนาคมเดือนหน้านี้นะครับ จะเป็นแต่พระธาตุศรีประธานบรรจุพระบรม อ๋อใครลืมโทรศัพท์ไว้ที่สาทรเดี๋ยวมารับคืนด้วยนะครับมาบอกพี่ได้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับ
เพื่อนๆคะ หลังจากที่เราเดินชมรอบๆวัดแล้วนะคะ เรามาเจอดอกพิกุลร่วงที่พื้นค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
นี่ลูก
เอาเลขมา
เอาเลขมา
เลข7แบบ
หลังจากที่สักการะเสร็จแล้วนะคะ
สนุกไหมครับ ได้ไหว้พระยัง
ที่นี่
อันนั้นคืออะไรเนี่ย
มีจุดให้เสี่ยงโชคด้วยนะคะ ได้ข่าวว่ามีคนถูกรางวัล
ลูกระเบิดลูก
ไม่ใช่ลูกระเบิด
ที่หนึ่งจากวัดนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ
ใช่
สายมูเตลูพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่วัดแก่งคอยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นลูกสีแดงๆนั่นคือผลของพิกุลนะคะ เพื่อนๆคะ หลังจากที่เราออกจากวัดแก่งคอยนะคะ เราจะไปเที่ยวต่อที่ผาไทร็อก ซึ่งผาไทร็อกจะตั้งอยู่ใจกลางอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ ถึงแล้วค่ะ ผาไทร็อก ซึ่งที่นี่เป็นที่ที่เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เราจะพาเด็กๆมาเที่ยวที่นี่กันบ่อยๆค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าอยากมาเที่ยวที่ผาไทร็อกแล้วได้บรรยากาศที่ดีนะคะ ที่สดชื่นมากๆนะคะ ให้เพื่อนๆมาตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะคะ อย่าเกิน 8 โมงเช้า ส่วนช่วงเย็นให้เพื่อนๆมานั่งปิกนิกตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ จะได้บรรยากาศที่ดีและเห็นแสงพระอาทิตย์ตกดิน ได้ภาพถ่ายรูปที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ เมฆสวยมากเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวให้เด็กๆวิ่งเล่นกันก่อนค่ะ เพื่อนๆเชิญชมวิวได้เลยค่ะ สายแคมป์สาย ถ่ายรูป แนะนำให้มาที่นี่นะคะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้มาเที่ยวที่นี่ นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมา ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถมาปักเต็นท์ได้ รบกวนเพื่อนๆนะคะนำถุงดำเก็บขยะติดมือกลับลงไปทิ้งด้านล่างหรือไปทิ้งที่บ้านเราจะดีที่สุดนะคะ เพราะที่นี่ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแล แต่มีจิตอาสาที่คอยเก็บขยะนะคะเพื่อนๆ เห็นใจกันนะคะ ช่วยๆกันค่ะ เราจะได้มีสถานที่สวยๆสะอาดๆไว้นั่งเล่นไว้ปิกนิกกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ เราได้เที่ยวรอบๆตัวเมืองสระบุรีและอำเภอแก่งคอยที่ใกล้ๆกับตัวเมืองสระบุรีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเที่ยวในสไตล์แบบพวกเรานะคะ สามารถเข้ามาดูและถามพิกัดได้ค่ะ เราสามารถให้คำตอบเพื่อนๆได้นะคะ สำหรับวันนี้เราได้เวลาพักผ่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพักผ่อนก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
มีคนตากับน้องแล้ว